และในคลิปนี้เหลือผมอยู่คนเดียว ทำให้ผมต้องวิ่งหาเหรียญชุบเพื่อน จะเป็นยังไงต่อไปดูกันเลย
อย่าให้เห็นนี่นะแบบเนี้ยฮึ ไปว่าแต่เขา
อะไรวะ
มึงก็ไม่ยิงเขาเลยเหรอวะสี่สิบสองเนี่ย โอ้โห
โอ้พี่เปิดออกไปปุ๊บพี่ลงไปปุ๊บพี่ก็ล่วงเลย งงเลย
เออเขาบอกว่าอย่าเปิดไม่งั้นปูดมึงไม่เคยได้ยินนะ
มันชนละมุม จังหวะมันชนละไอ้นี่กัน มันผิดพลาด
เออดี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  ทางไหนอ่ะผิดพลาดทางไหน
สารพัดช่างเลย โอ้ย
อ๋อ
ไม่ไหวเลยอ่ะ แบบนี้เขาเรียกว่ามันไม่ไหวเลยอ่ะ บอกแล้วไงว่าอย่าแจกอ่ะ เวลาพี่พูดอ่ะ
มึงอ่านด้วย ชื่อกูอะคนมาแล้วนะ
เออมาอ่านในเครื่องพี่มาเนี่ย อืม
โอ้ยก็ตั้งชื่ออุบาทเปรตขนาดนั้น ชื่อล้อๆของพี่เสียหายหมด
อย่าให้ถึงทีตัวเองละกันพลอะ
เขาบอกว่าอย่าให้ถึงที่ตัวเองแล้วกันนะอะไรเงี้ย หลังจากที่ผมชุบเพื่อนเสร็จก็ได้วิ่งหาตัวกันอยู่สักพักจนมาเจอตัวอยู่ที่นี่
ก็ไปเลย
เฮ้ยมันหายไปไหนวะ
เป็นบ้านแอลปะเนี่ย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เว้ยปืนอย่าลั่นเนี่ย โอ้ยรู้ว่าปืนแรงยังจะลั่นอีก
อ๋อบนนี้บนนี้มีตัวบนนี้มีตัวเอ้ยเอาตีบนก่อนมา
ขอของหน่อย
เออแต่แป๊บนึงเก็บของอยู่
เอาหัวแตก
<laughs>
โอ้โหขนาดซ้ำยังโดนหัวมันตึงไปป่ะวันนี้
โดนนี่ปะ
โอ้โห
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เอาเฮ้ยหน้ามีตัวอีกหน้ามีตัวอีก
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
โลแบบดิจิตอล
ของอยู่นี่
ฝั่งนี้มีตัวอีก
โอ้ย ตายเก็บทุกอย่างกูสัตว์เด
เก็บสี่ให้แดงๆช็อตนี้ต้องไฮไลท์
ฟังได้ละลิ
ไปแล้ว
เอาขึ้นนะ
จะไปไหมเนี่ยเร็ว โอ้ยกู
เออ
ขอของหน่อย
โอ้ยกูชนบ้าน
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
<laughs> เอ้ยขับรถ มันอยู่ไหนวะที่เขาซัดเลย
เอ้ยมีคนมา
ขอบคุณนะ
เฮ้ยมีมีตัวมาอีกมีตัวมาอีก
มี
ไหนวะ
นี่
เนี่ยร้อยสิบ เนี่ยร้อยสิบ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
นัวไม่นัวตัวเดียวผมลุ่มอ่ะเอาแค่นี้เนี่ย
โอ้ my god
<laughs> เอ้า ใครมาขโมยปืนพี่ไปเนี่ย
นี่นะคะ
ไอ้เหี้ย
มีตัวอีกมีตัวอีก ปิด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 เอาให้หมดเอาให้หมด สองตัวสองตัว ไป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 
วิ่งแล้วเนี่ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลยกำลังยึดจุดชุบชีวิต
เฮ้ยนี่สองคน
เออ
อยู่เดือดใครจะของแชมป์
เจ็บมากเจ็บมากสองคน
เออ ล่วงล่วงล่วง
มีสองตัว
เฮ้ยมีเพิ่มมีเพิ่ม มันยิงปืน
skill cooldown อยู่
ไฟใส่พี่
ล่วง
Triple kill.
พี่ที่ลงคลิปในแอปแดงมันบอกพี่ยิงบอทอ่ะ
ไปที่คลังแสง
มึงคิดดูมันทำได้ไงวะ
ฮะ
ยิงบอทไม่พอมันท้ากูหนึ่งหนึ่งด้วย
มันหาว่า
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เที่ยงคืนอ่ะมันถามกูว่ามาดิ
บอกมันไปว่า
มันบอกว่าจะมาสร้างบอกเนี่ย
อืม
มันบอกมันอยากหนึ่งหนึ่ง
ไม่อยากเล่นกับไก่ครับมันบอก
มันบอกอยากหนึ่งหนึ่งตอนเนี้ยดูดิ มันไม่ให้กูนอนด้วยคิดดู
ดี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 
เฮ้ยยิงยิงถล่มไปทางนั้น ระวังนะมีสองตัวนะบ้านชุบอีกนะ
ทำไมอะ
บัตรชูมีด้วยเหรอวะ
โอม โตลืมไปละ
นั่นน่ะไอ้ล้องเสาไฟมันจ้องพี่ไว้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ล่วงล่วง
เอาหนอกก็นั่นอ่ะ
ล่วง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  ขึ้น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 
Quadra kill.
อยากได้โคตี
เหลือแค่เจ็ดตัวเองเหรอวะ
มาก
ศัตรูมีสามอ่ะ
ซื้อซื้อแป๊บ
อ่าอ่าอ่าไอเบอร์สี่กูเก่งด้วย รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
น่าจะบนป่ะ
ขอบคุณสิ
บนหรือล่าง
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
ครับผม
เฮ้ยเล่นบนป่ะบนน่าจะได้เปรียบนะเว้ย
เออไปไป
ขอของหน่อย
โอ้ยอย่ายิงไงตกใจนั่นน่ะ
โชว์ฟอร์มงี้ทีมแชมป์นอนมา
อ่ะเฮ้ย เหลือสองเหลือสอง ลองดูแล้วมันอยู่บนหรือเปล่าถ้ามันอยู่บนนะเราได้เปรียบเลยเนี่ย ลองดูมันจะชุบกันหรือเปล่าอ่ามาที่มันชุบกันเว้ย ดูบนฟ้าบนฟ้า
ซุปมันซุป
บอกแล้วดูบนฟ้าเลยเจ็บมาก
ไม่บนฟ้ามาละ
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
อันนั้นเป็นตัวตัวหนึ่งแล้วลงคนกัน
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง เอาเอาเอามันอยู่ในนี้กันมันอยู่ในนี้กัน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
Dominating.
ขอของหน่อย
มันบอกว่าผมเพิ่งเกิดมาเลยพี่
ขอของหน่อย
ตัวผมยังไม่หายแดงเลยเนี่ยอยู่นู่นข้างนอกนู่น
มันอยู่ในนี้กันไหม
ล่วงมาอย่าวัด
มีฟังหินด้วย
พบศัตรูแล้ว
ที่นั้นอะระวังว่าเขานะ
มันมันเฮ้ยมันวิ่งเข้าไปมันวิ่งเข้าไปชุบเว้ย บนฟ้าบนฟ้าดูบนฟ้าเลย ดูบนฟ้าดูบนฟ้า
เออค่ะ
จะล่วง
เฮ้ยฟ้าลงแล้ว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
สวยสวย
ชีวิต
นี่ลงฝั่งทางนั้นอะสองตัวแล้วสองตัวท้ายอยู่ฝั่งนี้แหละดูนะข้าง
ลูซี่กู
ขอของหน่อย
ล่างอะ เฮ้ย
ไหวเว้ยคนไทย
แค่มันไม่ได้อยู่ในตู้ชุบมันก็ชุบไม่ได้ฮะ
เออ
ใช่ใช่มันอยู่ตรงนั้นแหละ
ขอของหน่อย ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อืมขอให้ยิงคนยิงพื้นโอ้โห
อยู่ตรงนั้นแหละ
ขอของหน่อย
เจริญนะ อย่ายิงพื้นดิพื้นไม่เจ็บหรอก
สองตัว
มันเล่นหลังหินนะกูไม่ชอบเลย
เจ็บเจ็บมากเจ็บมากเข้าเลยเข้าเลย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เข้าคู่เข้าคู่ไป
แตกหนึ่งเต้นั่งไปยาวๆนะพวก
นอน
โอ้โห